สวัสดีครับครับท่านกำลังอยู่ในช่องของคนรักรถยูสคาทีมนะครับผมนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ถนนเสรีไทย ซอย เก้าสิบห้านะครับ ติดถนนเสรีไทยเลยนะครับ ก่อนแยกมินบุรีนะฮะตอนนี้ผมมีรถ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะฮะ นะฮะ Vigo Champ คันนี้เป็น Smart Cab นะครับ เป็น Prerunner ยกสูงนะครับผม นะฮะสีบรอนซ์ทอง ของ Vigo เลยครับนะฮะ ผมให้ชมข้างๆกันก่อนนะครับ คันนี้เนี่ย ข้างในเนี่ยได้ทำการตีตู้เครื่องเสียงมาแล้วนะครับ แต่ว่าลำโพงเนี่ยไม่มีนะครับ ท่านที่เอาไปหาใช้งานต่อเนี่ยสามารถ ใส่ลำโพงไปใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า อี นะครับ พรีรันเนอร์ นะครับ ผมให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ สีปกตินะครับ ไม่มีทำสีนะฮะรถสภาพปกติใช้งานปกตินะครับป้ายแดงเนี่ยเปิดตัวอยู่ประมาณหกแสนเศษนะครับผม สองจุดห้า อี นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นโคมไฟ ปกตินะครับของตัวหน้าแชมป์เลยนะครับ หลอดเป็นหลอด multi-reflector ธรรมดานะครับ แล้วก็มี ตัว เขาเรียกว่า สะท้อนการมองเห็นนะครับ ทั้งด้านข้างด้านด้านหน้านะครับ ช่วยในการ สะท้อนในการมองเห็น ในจุดอับสายตาต่างๆนะครับ กระจังหน้าเดิมๆเลยครับผม ตามสไตล์ของ โตโยต้า Hilux Vigo Champ นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยว ตรงกระจกด้วย ครับเดี๋ยวเราดูภายในนะครับ นะสังเกตได้เลยครับเนี่ยภายในนะครับ จะตีตู้ลำโพงมาแล้วนะครับ แล้วก็มีมีลำโพงเสริมให้นะครับ บางตัวก็มีลำโพงอยู่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงหกนิ้วนะครับผม นะฮะ ภายในก็เป็นสีเดิมๆนะครับของ vigo สีน้ำตาลนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น กว่าโลนะครับ ข้างหน้าติดจอ ทัชสกรีนมาให้แล้วด้วยนะครับ สวยสวยสวยนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มีสวิตช์ฟิวส์ต่างๆนะครับ ที่เจ้าของเดิมนะครับได้ถอดเอาไว้นะครับ ลองไปไล่สายดูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังปรับมือธรรมดานะครับ ดูสภาพเบาะนะครับ ดูสภาพเบาะนะครับ จำทุกตัวนะครับผม เบาะเดิมเลยนะครับผมเพดานไม่มียันไม่มีอักขระนะครับ สะอาดสะอ้าน นะครับเพดานนะครับผม มาดูตู้ลำโพงด้านหลังนะครับ มีอะไรมาให้บ้างนะครับ นะฮะ นะฮะ หกนิ้วสี่นิ้วนะครับ tweeter มีนะครับผม แล้วก็ซับวูฟเฟอร์นะครับ จะอยู่ใต้ที่นั่งนะครับ ตีตู้อะคริลิกมาให้แล้วด้วย นะครับ ไปต่อยอดกันได้เลยนะครับผม sub สิบสองนิ้วนะครับ sub สิบสองนิ้ว นะฮะต่อยอดกันได้เลยครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับ คนที่ชอบแนวเครื่องเสียงนะครับผมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนเบาะให้ดู ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ smart cab นะครับตีตู้ลำโพงนะครับ ข้างหลังนั่งได้ปกติ ครับ อ่านะครับ cab เปิดได้ นะครับ ดูตรงหัวน็อตครับผมนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับสภาพเดิมๆเลย นะครับ เป็น smart cab เปิดได้นะครับ vigo ปี สองพันสิบสอง นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ปึ๊บ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องอของตัว Vigo Champ นะครับ สองจุดห้า E นะครับ Smart Cab คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สอง เค ดี นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแรงม้านะครับ เครื่องประหยัดน้ำมันนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ ดูความสมบูรณ์นะครับ ดูความสมบูรณ์นะฮะ ดู ดูน็อตนะครับ ดูน็อตนะครับ ดูแก้มนะครับ ดูเพลท เพลทอยู่ในสภาพเดิมนะครับผม นะฮะ เพลทตรงรุ่นนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ น็อตไม่มีขยับ นะฮะ ในส่วนของข้างด้านหน้านะครับ ผ่านด้านหน้านะครับ เป็นตัว L นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ สังเกตดูคานนะครับ ตอกโค้ด แล้วก็ตัว R นะครับ ในฝั่งของด้านขวา นะครับ แก้มด้านขวานะครับ ครับดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ นะฮะไม่เคยถูกถอด นะครับ สึกมี มีคันเร่งไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ มี อของ King นะครับ มีใส่ตัวคันเร่งไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับดูฝากระโปรงนะครับผมนะครับ ซีลเดิมยังอยู่นะฮะ ซีลเดิมยังอยู่นะครับ คันนี้ราคาไม่แรงเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ ราคาไม่แรง นะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะนะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับคันนี้วิ่งมาสองแสนกว่านะครับ เปลี่ยนสายพาน timing แล้วนะครับผม นะฮะ ปกติ vigo เนี่ยจะเปลี่ยน timing อยู่ที่ กิโลเมตรที่แสนห้านะครับ คันนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ liner นะฮะ liner ใช้งานไม่หนักนะครับ liner ใช้งานไม่หนักเลยนะฮะ ดูความสมบูรณ์ของ liner นะครับ ไม่มีรอยถลงถลอกนะฮะ แสดงว่ารถคันนี้ใช้งานไม่หนัก นะครับผมดูฝาท้าย นะครับสัญลักษณ์ตัว E นะครับ Vigo Champ นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายมาให้ อ่าเดี๋ยวดูใต้ท้องนิดนึงนะครับอึ๊บ ยางอะไหล่เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ เพิ่มเติมยางอะไหล่ให้ นะฮะ อันนี้ต้องถอดยางอะไหล่ไว้นะครับ ป้องกันการโดนขโมยนะฮะ เดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันครับ อึ๊บ ดูน็อตฝาท้ายนะครับผม น็อตฝาท้ายเม็ดอาร์คนะครับนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ดูร่องขอบกระบะนะครับผม ดูร่องขอบกระบะนะครับ แล้วก็ น็อตฝาท้ายนะครับ ฝั่งหนึ่งนะฮะสัญลักษณ์ตัว L ก็ยังอยู่นะครับคันนี้เดิมๆเดิมจริงๆครับคันนี้ นะครับ เดิมจริงๆนะครับ ปิดก่อนอึ๊บ คันนี้นะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่ข้ามสี่แสน เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะครับ ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับ ทั้งธุรกิจส่วนตัวแล้วก็พนักงานบริษัท ครับ สนใจติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ผมเองนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ บีมครับผม ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ คันนี้จอดอยู่ฝั่งสาขาสองนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เลยซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า อ่ามาสักประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ซ้ายมือนะครับ จะเห็น จะเห็นคำว่าเพชรยนต์นะครับผมนะฮะ นะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ นะฮะรีวิวนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อ เออ ไม่พลาดนะครับในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับคนรักรถยูสคาทีมขอบคุณครับ สวัสดีครับ